สวัสดีค่ะวันนี้เรามาต้มหน่อไม้สดนะคะ กับ ใบตำ ใบแมงลักนะคะไม่ใช่ใบตำลึงนะคะจะพูดผิดอีกแล้วนะนี่นะคะหน่อไม้สดนะคะเราต้มสองครั้งเลยนะคะให้น้ำที่มันขวาดหรือขมออกไปนะคะ อันนี้ก็ใบตำลึงนะคะของบ้านเลยค่ะโละหมดเลยนะคะมันจะเป็นใบเล็กๆเราจะใส่หมดนี่นะคะ เราก็จะใส่หมูยอนะคะ วัตถุดิบในหม้อนี้นะคะที่เราใส่นะคะเราจะต้ม หน่อไม้หน่อไม้สดนะคะก็มีนะคะ หนึ่งนะคะ เราใส่กระเทียมนะคะหนึ่งกระเทียมพริกห้าเม็ดนะคะพริกแดงห้าเม็ดนะคะใส่กระเทียมพริกแดงห้าเม็ดข้าวคั่วสองช้อนนะคะน้ำปลาร้าสามช้อนนะคะน้ำแล้วก็เครื่องปรุงรสคือรสดีนะคะเราใส่รสดีไปนะ นี่นะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะแล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะแล้วก็ชิมเอานะคะเราก็จะใส่นะคะแล้วก็ใส่ใบแมงลักนะคะ นี่นะคะ เราก็จะบอกวัตถุดิบว่าเราใส่อะไรบ้างอะไรบ้างนะคะเราใส่ไปในนี้เรียบร้อยนะคะก็มีหมูยอนะคะ แล้วก็นี่นะคะหน่อไม้สดนะคะ ใบแมงลักนะคะ ต้มนะคะและในหม้อนี้นะคะค่ะเราจะไปเอา หม้อนี้ตั้งเตาเลยนะคะไปกันได้เลยนะคะเดี๋ยวไปดูตอนที่กำลังต้มเสร็จนะคะค่ะไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะเราต้มแล้วนะคะ นี่นะคะ หน่อไม้สดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบแมงลักนี่ที่เห็นเห็นนี่นะคะใส่ไปให้หมดเลยนะคะให้มีกลิ่นหอม นี่นะคะ ใส่ไปเลย วิตามินอยู่ตรงนี้แหละผัก ใส่คู่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ นี่โรยไปเลยค่ะมีเท่าไหร่ก็ใส่ปะ เพราะเราชอบผักอยู่แล้ว นะคะ ชอบผักอยู่แล้วนะคะต้มหน่อไม้นะคะ ใบแมงลักกับหมูยอนะคะนี่นะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะมันจะอร่อยนะ จะบอกให้กลิ่นหอมออกมาเลยกลิ่นหอมของใบแมงลักนี่มันออกมาแล้ว นี่นะคะ หมูยอเจ้านี้อร่อยมากค่ะ นี่นะคะ หมูยอ มันจะดูอร่อยค่ะ นี่นะคะไม่ต้องใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนัวๆเลยจ้า นี่นะคะ เห็นไหมคะนี่ นี่เลยจ้า อ่า เสร็จแล้วเราปิดแก๊สแล้วนะคะ เสร็จแล้วจ้า นี่นะคะ แล้วก็จะเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ อืม นี่นะคะ เสิร์ฟนะคะเสิร์ฟ มันก็อร่อยนะคะ ยิ่ง น้ำพริกกะปิก็อร่อยน้ำพริกปลาร้าก็อร่อย นะคะไม่ต้องพูดถึงเลยจ้านัวๆเลยอร่อย ค่ะ ถึงเครื่องค่ะเราทำถึงเครื่องนะคะ เป็นสมุนไพรด้วยนะ นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะเห็นไหมคะร้อนๆขุ่นๆร้อนๆร้อน เอานี่หน่อยนะคะ นี่นะคะ นี่ ใส่ไอ้นั่นนะคะ หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้เน้นหน่อไม้หน่อยนะ จะไปเสิร์ฟเขาก็ชอบกินหน่อไม้คนที่จะ เสิร์ฟนะคะ ไปเสิร์ฟนะคะ นี่ค่ะ หมูยอหน่อยจ้า นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้มหน่อไม้สดนะคะต้มหน่อไม้สดใบแมงลักหมูยอเสร็จเรียบร้อยนะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า